คุณเคยอยากหนีจากชีวิตที่เป็นอยู่ไหม
ไปอยู่ด้วยกันไหม อยู่ให้สบายกว่าที่นี้
ฉันชื่อหนึ่งเดียว เด็กกำพร้ามือพิการ ถูกเก็บมาเลี้ยงให้เป็นผู้จัดการคุมซ่อง
ผู้จัดการ
บอกว่าอย่าพูดคำนี้ไงฉันเกลียดคำนี้
ที่แม้ว่าชีวิตจะบัดซบแค่ไหน แต่บางครั้ง ฉันก็ฝันเห็นชีวิตที่ดีกว่า
มีลูกค้าเคยบอกว่ามึงหน้าเหมือนเซเลบคนหนึ่งที่สิงคโปร์มาก
คุณเคยอยากหนีไปจากร่างกายที่เป็นอยู่ไหม ฉันชื่อเลอาวู ลูกสาวมหาเศรษฐีที่มีพร้อมทุกอย่าง เว้นอยู่อย่างเดียว คือความบกพร่องของหัวใจ
Three
ทางรอดเดียวของฉัน คือฝาแฝดที่เมืองไทย
two
ร่างที่จะทำให้ฉัน
one
มีหัวใจที่ดีกว่า
ไม่จริง
มันอาจจะฟังดูบ้าๆนะครับ
มึงมองกูดิ
แต่ผมว่าผู้จัดการคุณไม่ใช่คนเดิม Who are you?
Help Help me.
I think she needs our help.
สวัสดีค่ะ
刘武， What she doing here？
还是泰国的情妇啊！
刘武，หนูเป็น เอฟ ซี ของพี่เลย
I'm not Leo. I'm her twin.
พ่อฟังหนูให้ดีนะ หนูสลับร่างกับหนึ่งเดียว หนูอยู่ในร่างกายที่หัวใจดีมาก
แก ไม่ใช่ตอนนี้ แกต้องช่วยฉันนะ
สาม
ฉันสลับร่างกับเลอา
สลับร่างกับเลอา
สอง
ถ้าฉันวาร์ปกลับไปแกต้องไปช่วยฉันนะ
หนึ่ง แกทำอะไรเขา
ไม่ได้ทำอะไรแต่เขาจะทำฉันมากกว่า ฉันจะเอาทุกอย่างที่เป็นของเธอ อย่าลืม enjoy กับชีวิตของฉัน ให้เหมือนกับที่เธอฝันไว้นะ
ทวิญ ร่างฉันวิญญาณเธอ เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ ดูเวอร์ชันทีวีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูย้อนหลังทางแอป oneD เท่านั้น สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย สนับสนุนโดย